ธรรมะสวัสดีค่ะคุณยายจ๋า จากตอนแรกที่หนูเป็นคนที่ใจร้อนขี้หงุดหงิด แต่พอหนูได้บวชในโครงการพุทธสาวิกาสองแผ่นดิน หนูก็รู้สึกว่าหนูเป็นคนที่ใจเย็นขึ้น มีสมาธิในการทำสิ่งต่างๆ มากขึ้นค่ะ ในตอนที่หนูไปเรียนที่โรงเรียน หนูได้เจอกับเพื่อนๆที่มีความคิดเห็นที่ต่างกัน มีความสามารถที่แตกต่างกันไปค่ะ จนบางครั้งหนูก็เผลอไปนำตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นค่ะ แต่พอหนูนึกถึงคำสอนของคุณยายจ๋าที่คุณยายจ๋าเคยสอนว่าแต่ละคนเป็นดอกไม้ต่างชนิดกัน ที่มีความโดดเด่นแตกต่างกันไปค่ะ และแต่ละคนจะไม่แข่งขันกัน คำสอนของคุณยายจ๋าทำให้เตือนสติหนูค่ะ และทำให้หนูไม่ทุกข์ไปกับการนำตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น และไม่นำตัวเองไปแข่งขันกับคนอื่นค่ะ หนูทำให้หนูรู้สึกมีความสุขกับการอยู่ร่วมกันกับเพื่อนๆมากขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะแพนค่ะบวชพุทธสาวิกา3รุ่นค่ะ สิ่งที่ได้เติบโตจากการที่เราได้มาบวชพุทธสาวิกาก็คือสามารถจัดการกับความเครียดแล้วก็ความเศร้าได้ค่ะสมมุติว่าถ้าเกิดความเครียดหรือว่าความเศร้าแพนก็สามารถที่จะแบบนับ3 2 1แล้วก็หายเครียดหายเศร้าได้เลยค่ะ อีกอย่างก็คือแพนสามารถที่จะ เรียนรู้กับปัญหารู้ว่าปัญหานี้เกิดมาเพื่อให้เรา เติบโตไม่ใช่ให้เราหนีปัญหาค่ะ
การบวชทำให้ปันได้มีสติ สติทำให้ปันได้ระลึกรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่าปันกำลังทำอะไรอยู่ที่ไหน แต่ในบางครั้งปันก็ได้ทำผิดพลาด ซึ่งในความผิดพลาดนั้น คุณยายจ๋าก็ได้บอกปันอยู่เสมอว่าเราทุกคนสามารถทำผิดพลาดได้ แต่เราต้องเปลี่ยนความผิดพลาดให้มาเป็นการเรียนรู้ หลังจากที่ปันบวชได้2ครั้ง ปันได้กลับมาเสถียรอีกครั้งในค่าย ISV และในค่าย ISV ทำให้ปันได้เรียนรู้หลายๆอย่าง ทั้งการที่ต้องมีเพื่อนใหม่ มีสังคมที่ใหม่กว่าเดิม และการที่ต้องอยู่คนเดียวโดยที่ไม่มีพี่สาวอยู่ด้วย
สวัสดีค่ะคุณยายรันนะคะ ก็ช่วงนี้หนูรู้สึกว่าเรื่องเรียนเป็นสิ่งที่ค่อนข้างหนักค่ะ แล้วก็ รู้สึกค่อนข้างไม่สบายใจกังวลใจทุกข์ใจ แล้วก็มีความกดดันจากคนรอบข้าง พร้อมกับความคาดหวังในตัวเองค่อนข้างสูงค่ะ แต่กระนั้นหนูรู้สึกว่าคำสอนของคุณยายที่บอกว่าความทุกข์มีไว้ให้เห็นไม่ได้มีไว้ให้เป็นได้ช่วยหนูไว้หลายครั้งเลยค่ะ ทั้งในเรื่องการเรียนแล้วก็ในชีวิตประจำวันค่ะ มันทำให้หนูได้เห็นว่าหนูกำลังมีความทุกข์แต่หนูไม่ได้เป็นไปกับความทุกข์ค่ะ ซึ่งพอเห็นแล้วหนูรู้สึกความทุกข์ก็หายไปเร็วมากเลยค่ะ หรือปกติหนูก็จะ ถ้าไม่มีสติก็จะเรียกลมหายใจเข้าแล้วก็ออกมาประมาณ3ครั้งยาวๆค่ะ เพื่อให้ดึงสติกลับมา หนูรู้สึกขอบคุณมากเลยค่ะ ที่คุณยายตอนนั้นได้ชวนหนูไปบวชและหนูก็ได้เอาตกลงไปด้วย เพราะในเพลงที่หนูได้ร้องในตอนนั้นตอนเด็กๆถึงอาจจะยังไม่เข้าใจความหมายของมันมาก แต่ในตอนโตพอกลับมามองอีกที มันเปลี่ยนไปด้วยความหมายที่ช่างทรงพลังแล้วก็เปลี่ยนไปด้วยสัจธรรมที่แท้จริงเลยค่ะ
สวัสดีค่ะข้ามนะคะ หนูก็ได้อะไรหลาย ๆ อย่างจากเสถียรธรรมสถานแล้วก็คุณยายจ๋าค่ะ ได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของตัวเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เปิดรับผู้คนใหม่ ๆ มากขึ้น ไม่ตัดสินคนอื่นจากแค่ภายนอก หรือ การที่ตัวเองสนุกและมีความสุขกับการได้ช่วยเหลือคนอื่น ทั้งคนในบ้านและคนรอบข้าง การเป็นวัยรุ่นรู้สึกไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ แต่ก็ได้คำสอนของคุณยายมาช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจ แล้วก็ทำให้ก้าวผ่านมันไปได้ค่ะ
สวัสดีค่ะชาชานะคะ วันนี้ก็อยากจะขอบคุณคุณยายจ๋าค่ะ ที่อยู่มาในทุกๆการเติบโตของหนูเลยค่ะ ไม่ว่าเป็นตั้งแต่เด็กนะคะ ตอนอยู่โรงเรียนบ้านเรียนแห่งรักและสันติค่ะพอโตมาหน่อยก็อยู่เซนตาราอาริยะสร้างได้นะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้นะคะก็อยู่ที่ ISV Club ค่ะ อยากจะขอบคุณคุณยายจ๋านะคะ ที่สอนหนูในหลาย ๆ เรื่องเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องนี้นะคะ ที่หนูจะจำได้แม่นแล้วก็ใช้มาตลอดเลยคือเรื่องของการแบ่งปันค่ะ เพราะคุณยายจ๋าจะย้ำตอนหนูเด็ก ๆ เสมอนะคะว่าอาหารอร่อยกินกันหลายคนค่ะ เพราะฉะนั้นตอนหนูเด็กๆก็จะมักแบ่งของกันกับเพื่อนนะคะ ตอนโตก็ยังทำอยู่นะคะ แล้วก็อีกเรื่องอีกอย่างหนึ่งที่หนูใช้นะคะก็คือ ขอบคุณเขาที่ทำให้เราได้แบ่งปันค่ะเราต้องขอบคุณโอกาสนะคะ ที่ทำให้เราได้แบ่งปันค่ะ เหมือนที่คุณยายจ๋าได้บอกไว้ว่า เมื่อใดที่เราได้รับโอกาสเป็นผู้ให้ เมื่อนั้นเราจะเป็นคนแรกที่ได้คือความสุขใจค่ะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราได้ให้เรามักจะมีความสุขเสมอนะคะ เรามันจะยิ้มตามทุกครั้งเลยค่ะ หนูก็เลยคิดว่าเรื่องที่คุณยายจ๋าพูดเป็นเรื่องจริงทุกอย่างเลยค่ะ หนูก็เลยจะทำตามไปตลอดเลยนะคะ ไม่ว่ายังไงก็จะใช้คำสอนคุณยายจ๋าไปเรื่อยๆเลยค่ะ จะเป็นคนที่แบ่งปันด้วยความสุขค่ะ ยิ้ม ให้คนอื่นเมื่อคนอื่นทุกข์ค่ะ
ธรรมะสวัสดีค่ะคุณยายหนูจ๋าจ๋านะคะ หนูก็ได้มีโอกาสร่วมโครงการหลาย ๆ โครงการของคุณยายเลย ตั้งแต่บ้านเรียนอาริยะ แล้วก็เข้ามาเรียนโฮมสคูลที่เสถียรแล้วก็ได้บวชโครงการสองแผ่นดินกับเสถียรทำให้หนูได้ฟังคำสอนของคุณยายทุก ๆ วัน และคำสอนที่หนูชอบมากที่สุดก็คือสติมาปัญญาเกิดค่ะ หนูคิดว่าการที่เรามีสติทำในทุกๆอย่างเนี่ยทำให้เรารู้ว่าเราควรจะทำอะไรและเราไม่ควรจะทำอะไร และสามารถมีความสุขได้โดยไม่ไปเบียดเบียนความสุขของคนอื่นค่ะ แล้วก็ต่อมาหนูก็ได้เข้าโครงการ ISV ใช่ไหมคะ หนูก็ได้เจอทุกคน หลายคนมากเลย ซึ่งปกติหนูเป็นคนที่เข้าสังคมไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าการได้มาทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่นพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ แล้วก็ได้ทำประโยชน์ให้สังคมเนี่ย หนูก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ
ตั้งแต่วันที่ปายได้ไปบวชครั้งแรกที่เสถียรธรรมสถานจนมาถึงวันนี้ ปายได้เรียนรู้คำสอนและข้อคิดมากมายจากคุณยายจ๋าที่ได้นำไปใช้ในชีวิตจริง ไม่ว่าจะเป็นความสุขจากการให้โดยไม่หวังผล การให้อภัยตัวเอง การมีลมหายใจเป็นเพื่อน หรือการรู้ทันตามความคิดและอารมณ์ของตัวเอง ทุกอย่างที่ได้เรียนรู้มาทั้งหมด ได้ช่วยปายผ่านอุปสรรคต่างๆ นานาในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะในช่วงเวลาวัยรุ่นอารมณ์ของเรามักจะแปรปรวนมากกว่าเมื่อก่อน เราก็เผลอพูดหรือกระทำสิ่งที่อาจจะทำร้ายจิตใจของคนรอบข้าง เพราะฉะนั้นคำสอนของคุณยายจ๋าได้ช่วยปายรู้ทันความคิดของตัวเอง และอารมณ์ของตัวเอง และไม่เผลอพูดอะไรออกไปโดยที่ขาดสติ และทำให้ปายได้รู้จักการให้อภัยตัวเองเมื่อความผิดพลาดเกิดขึ้น เช่นเวลาเราพูดก่อนคิด หรือว่าเราปล่อยให้อารมณ์ครอบงำตัวเอง คุณยายก็สอนให้เราเรียนรู้จากประสบการณ์ แล้วก็ปรับปรุงตัวเอง เพื่อไม่ให้ข้อผิดพลาดนั้นเกิดขึ้นอีกในอนาคต
การบวชครั้งแรกสำหรับปอถือว่าเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่สำหรับชีวิตวัย7 ขวบของปอ แล้วก็เป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ของครอบครัวที่จะส่งเด็ก7 ขวบไปต่างประเทศคนเดียว แต่ว่าสุดท้ายป๊าป๊ากับมาม่าก็ตัดสินใจให้ปอไป หลังจากปอไปบวชกลับมาทำให้ปอรู้เลยว่าการบวชครั้งนั้นได้เปลี่ยนแปลงชีวิตปอไปหลายอย่างมาก ปอกล้าตัดสินใจมากขึ้น กล้าที่จะแสดงออกมากขึ้น ปอมีสติรู้ตัวเองมากขึ้น การเรียนก็ดีขึ้น หลังจากปอบวชครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ปอก็ได้หายจากเสถียรไป ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ในสังคม ปอกลับมาอีกครั้งในฐานะเด็กวัยรุ่นที่เข้าค่าย ISV ครับปอได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างจากค่ายนี้มาก ปอได้รู้จักการถ่อมตัว การให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ในช่วงที่ปอรู้สึกว่าปอท้อหรือว่าปอเหนื่อย คำสอนหนึ่งของคุณยายจ๋าก็จะดังอยู่ในหัวปอตลอดเวลา คุณยายจ๋าบอกปอว่า ดอกไม้ทุกดอกมีความสำคัญหมด ไม่ว่าดอกนั้นจะเป็นดอกอะไร จะเป็นสีอะไร แค่อยู่ในที่ที่เหมาะสม ทุกดอกก็จะมีความสำคัญเป็นของตัวเอง คุณยายจ๋าบอกปอว่าลมหายใจคือเพื่อนที่ดีที่สุด ตลอดมาปอก็จะมีเพื่อนคือลมหายใจ เป็นเพื่อนที่คอยดำเนินชีวิต เป็นเพื่อนปอเสมอ ขอบคุณคุณยายจ๋านะคะ ที่ให้โอกาสปอได้รู้จักกับเพื่อนคนนี้ ทำให้ปอรู้ว่าปอไม่ได้อยู่คนเดียว
ค่ะเอมนะคะสำหรับเรื่องที่เอมรู้สึกว่าเอมมีภูมิคุ้มกันทางจิตใจเนี่ยจะเป็นเรื่องของเพื่อนค่ะเพราะว่าตั้งแต่หนูอยู่ในสังคมของโรงเรียนหรือว่ามหาลัยเนี่ยหนูค่อนข้างจะอยู่ในสังคมที่มีเพื่อนหลากหลายค่ะทั้งเรื่องของฐานะเรื่องของพื้นฐานชีวิตพื้นฐานครอบครัวหรือว่าสังคมของแต่ละคนเนี่ยก็มาจากแต่ละที่ไม่เหมือนกันค่ะ ซึ่งหนูเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเพื่อนเยอะแล้วก็พูดคุยเป็นมิตรได้กับทุกคนค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยยิ่งพอเราได้เจอเพื่อนเยอะๆเราก็จะมีวิธีรับมือที่เราอะไม่จำเป็นต้องตามน้ำหรือว่าแบบ ไหลตามไปกับทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นในสังคมหรือสิ่งที่แบบเพื่อนๆทำกันอย่างเงี้ยค่ะ มีวิจารณญาณของตัวเองรู้ว่าสิ่งไหนควรหรือไม่ควรทำแล้วพอเรามีจุดยืนของตัวเองแล้วอะเราก็จะดึงดูดเพื่อนที่มีความใกล้เคียงกับเรามีจุดยืนเหมือนกับเราเข้ามาสนิทกันเป็นเพื่อนกลุ่มที่อยู่ใกล้เราอะค่ะ แล้วในขณะเดียวกันน่ะพอเรามีจุดยืนของตัวเองเราก็สามารถที่จะ เป็นการคัดเพื่อนที่จะพาเราออกนอกลู่นอกทางอะคือเรายังเป็นเพื่อนกันแหละว่าเราอาจจะไม่ได้แบบสนิทกับคนแบบ ที่เขาไม่ได้มีความคิดตรงกับเรามากอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีความขัดแย้งกันค่ะซึ่งหนูรู้สึกว่ามันเป็นวิธีที่หนูอะอยู่ในสังคมได้โดยที่ เราไม่จำเป็นที่จะต้องตามน้ำกับทุกเรื่องหรือว่าเราก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไปขัดแย้งกับใครถึงแม้ว่าเราจะมีความแตกต่างหลากหลายในความคิดความเชื่อกันค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรวมนทการโพสาวิสุทธิ์ค่ะ โดยช่วงที่ผ่านมาก็ถือเป็นช่วงที่ ยากสำหรับแพรวเลย เพราะเป็นการก้าวย่างสำคัญที่แพรวจะต้องปรับตัวจากการเป็นเด็กมัธยมมาสู่การเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัย โดยการเดินทางครั้งนี้เป็นก้าวย่างที่สำคัญในชีวิต แล้วก็ ค่อนข้างที่จะ ยากแล้วก็ท้าทายต่อแพรวมากๆ เนื่องจากการ ที่จะเข้าสู่มหาวิทยาลัยเนี่ย มีการแข่งขันที่สูง ในปัจจุบันเราจะต้องมีการทำข้อสอบเพื่อที่จะคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย ซึ่งถือเป็นอะไรที่ท้าทาย แล้วก็ได้ผ่านการ เรียน การทำงานที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ยากลำบากทำให้บางทีเนี่ยแพรก็ได้ละเลยการดูแล จิตใจของตนเองไป แพรก็เคยเป็น ขณะที่ว่าเราตั้งใจเรียนเราตั้งใจทำแบบฝึกหัดทำข้อสอบเพื่อที่จะทำคะแนนให้ได้สูงขึ้น แต่ว่าเราเครียดเรา กดดันตัวเองเกินไปจนทำให้ เราเนี่ย ไม่มีความสุข แล้วก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปได้แล้ว เช่น หักโหมจนคะแนนไม่ขึ้น นั่งอยู่ทำข้อสอบทั้งวันเลย แต่ก็รู้สึกว่าเราไม่ได้อะไรกลับมาเลย ก็พอแพรเจอประสบการณ์ครั้งนี้แพรก็ต้องหยุดพักแล้วก็รู้ตนเองในขณะนั้นว่าตอนนี้แพรกำลังเครียดอยู่นะ แพรกำลังกดดันตัวเองมากๆเลย พอแพรรู้ความรู้สึกของตนเองแล้วเนี่ยแพรก็ค่อยคิดว่าเราจะจัดการกับความรู้สึกนี้ยังไง ฉะนั้นพอแพรเจอเหตุการณ์แบบนี้แพรก็จะ วางก่อนเลย วางทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้า แล้วก็ พักโดยการไปทำกิจกรรมอย่างอื่น ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกีฬาหรือการเล่นดนตรีเพื่อให้จิตใจผ่อนคลายแล้วก็สงบมากยิ่งขึ้น มีเวลาอยู่กับตัวเองมากยิ่งขึ้น พอแพรรู้แล้วเนี่ยว่า เกิดอะไรขึ้น ทำไมแพรถึงเครียดกับมัน หรือทำไมแพรถึงทำไม่ได้สักที แพรก็มาทบทวนตัวเอง แล้วพอเรามีแรง ที่จะ ฮึดสู้ต่อแล้วเนี่ย เราก็ค่อยเริ่มใหม่ อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เราอ่านในปริมาณที่น้อยลงแต่มีประสิทธิภาพมากขึ้น เราตั้งใจทำในสิ่งที่ เราทำไม่ได้หรือว่าไม่ค่อยแม่น เพื่อที่จะทำให้โฟลว์ในการทำข้อสอบหรือการ สอบเข้าเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็น สิ่งสำคัญเลยที่แพรได้เรียนรู้จากการเดินทางที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัย โดยสิ่งที่แพรต้องมีเนี่ยคือ มีสติแล้วก็รู้จักตนเอง ซึ่งแพรคิดว่านอกจากการนำมาใช้ในช่วงชีวิตเนี่ยของแพรแล้ว แพรคิดว่ามันสามารถนำไปปรับใช้ได้อีกแทบจะทุกกิจกรรมในการดำเนินชีวิตของเราเลย เพราะการที่เรารู้จักตนเอง เรารู้อารมณ์ความรู้สึกของตนเองแล้วเนี่ย สมมติว่าหากเราเศร้าอยู่ ถ้าเรารู้ตัวเองว่าเราเศร้า เราก็จะ นำไปคิดต่อได้ว่าทำไมเราถึงเกิดอารมณ์เศร้า แล้วเราจะต้องพัฒนาอย่างไรเพื่อที่จะทำให้ตัวเองหายเศร้า ไม่ใช่เศร้าแล้วก็จมปลักอยู่กับความเศร้านั้น ทำให้เราไม่ move on แล้วก็ทำให้ mental health เราแย่ลงอีกด้วย ฉะนั้นแพรรู้ว่าการรู้จักตนเอง การรับรู้ความรู้สึกตนเองและการมีสตินั้นสำคัญมากๆในการดำรงชีวิต และในทุกๆกิจกรรม ทั้งที่ผ่านมาแล้วก็ในอนาคตที่แพรจะต้องเจอเนี่ย แพรก็ค่อนข้างมั่นใจว่าแพรจะสามารถผ่านทุกอย่างไปได้ หากแพรมีสติแล้วก็รู้จักตนเองให้มากยิ่งขึ้น
แล้วก็ขอบคุณคุณยายที่ให้โอกาสจัดทำโครงการเหล่านี้ขึ้นมาทำให้เราเรียนรู้แล้วเราก็โตขึ้นในทางที่ดีมากๆ ขอให้คุณยายมีความสุขและก็สุขภาพแข็งแรงมากๆนะคะ
ปายอยากจะขอบคุณคุณยายจ๋าที่ช่วยให้ปายได้มีโอกาสเรียนรู้และเติบโตจนมาถึงทุกวันนี้ค่ะ
ปันอยากจะขอบคุณคุณยายจ๋ามาก ที่ทำให้ปันได้มีอย่างวันนี้ และทำให้ปันได้เรียนรู้หลายอย่างในเสถียรขอบคุณค่ะ
วันเกิดคุณยายปีนี้ก็ขอให้คุณยายมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงหายป่วยไวๆ แล้วก็อยู่กับพวกเราไปนานๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
หนูขอบคุณมากนะคะ ที่ในชีวิตหนูได้เจอกับคุณยาย แล้วก็ ขอให้คุณยายหายไวๆนะคะ คิดถึงคุณยายมากเลยค่ะ
รักคุณยายจ๋านะคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ
ขอบคุณคุณยายจ๋าที่ให้โอกาสปอ ตั้งแต่การบวชครั้งแรก ขอบคุณคุณยายจ๋าที่ให้โอกาสปอในการเข้าร่วมค่าย ISV ครับทำให้ปอได้รู้จักปอในมุมใหม่ๆทำให้ปอสามารถ เรียนรู้ตัวเองได้มากขึ้น ขอบคุณคุณยายจ๋า ที่ให้โอกาสปอเริ่มต้นใหม่ทุกๆ ครั้งที่ปอทำผิดพลาด ขอให้คุณยายจ๋ามีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณเจ้าค่ะ
แพรวก็ต้องขอขอบพระคุณคุณยายจ๋าที่คอยอบรมปลูกฝัง แล้วก็คอยอยู่ข้างๆแพรวเสมอไม่ว่าแพรวจะรู้สึกท้อแท้ เหนื่อย หรือว่าหมดกำลังใจ เพราะคุณยายจ๋าจะเป็นคนที่ทำให้แพรวเห็นคุณค่าของตนเอง อยู่เสมอทำให้แพรวมีแรงผลักดัน แล้วก็มีกำลังใจที่จะเติบโตขึ้น ผ่านปัญหาใด ๆ ที่เกิดขึ้นไปได้ใจว่าตัวหนูมี potential ที่เราสามารถจะสร้างคุณค่าให้กับคนอื่น ๆ แล้วก็โลกใบนี้ได้อีกมากมายค่ะ
ขอบคุณคุณยายจ๋าในทุกๆเรื่องค่ะ และขอให้คุณยายจ๋าสุขภาพแข็งแรงค่ะ ธรรมะสวัสดีค่ะ
พวกหนูขอเป็นตัวแทนของเด็กๆ เป็นตัวแทนของเมล็ดพันธุ์ที่งอกงาม เป็นดอกไม้บานให้คุณยายจ๋าได้ชื่นใจในปีนี้นะเจ้าคะ